ถ้าเป็นคนที่ชอบเก็บคำพูดคนอื่นมาคิด จนทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเนี่ย อย่าลืมทำสิ่งนี้นะ คุณโยม เมื่อใดที่ต้องอยู่ในสังคมหนีไม่พ้นจริงๆนะ เรื่องคำของคนที่จะมากระทบใจเราได้ทุกวี่ทุกวัน แต่ที่ชอบเก็บมาคิดส่วนใหญ่เนี่ย ก็มักเป็นคำพูดลบๆทั้งนั้นเลยนะ นึกถึงก็เจ็บใจ คิดถึงทีไรก็ปวดใจทุกที ถ้ามันแก้ที่เขาไม่ได้เนี่ย ลองมาปรับที่ใจเราดูนะ ใครจะสาดคำพูดอะไรใส่เราก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องของเขา แต่การเก็บมาคิดให้ปวดจิตปวดใจเนี่ย มันเป็นเรื่องของเรานะ ให้เราอดทนและกลับมาทบทวนดูว่า สิ่งที่เขาพูดมา มันเป็นคำด่าหรือมันเป็นคำแนะนำ ถ้ามันเป็นคำด่า เราก็แค่ไม่ต้องไปให้คุณค่า ไม่ต้องไปใส่ใจ รับฟังแต่ไม่ต้องรับไว้ และก็ฝึกปล่อยมันทิ้งไป แต่ถ้ามันเป็นคำแนะนำเราต้องนำกลับมาพัฒนาตัวเรา ปรับปรุงแก้ไขตัวเรา ต่อไปเขาจะได้ว่าเราไม่ได้นะ และก็ฝึกสติฝึกสมาธิให้มากๆ ใจเราจะได้ไม่หวั่นไหวกับคำพูดอะไรง่าย ๆ คำพูดของคนอื่นจะทำร้ายเราได้ ก็ต่อเมื่อเราเก็บมาคิดนะ ลองไปปรับใช้กันดู เจริญพร